หลายๆคนมักจะพูดกันครับว่า ยิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาว แต่สำหรับพวกเรา ถ้ายิ่งสูงมันก็ยิ่งสบายครับ และถ้าเกิดมันยิ่งเตี้ยได้ด้วย มันก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ เพราะนี่คือโต๊ะ GIFFINDEX มันสามารถปรับให้สูงและเตี้ยได้ และก็ไม่ยากด้วย ผมลองใช้มาประมาณ 1 อาทิตย์รู้สึก happy มากๆ เหมาะโคตรๆเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะคอม เพราะวันใดถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันสูงขึ้น คุณก็กดให้มันสูงขึ้น แบบนี้ โดยที่ไม่ต้องออกแรงเหนื่อยแค่เสียบปลั๊ก กับไฟบ้านเท่านั้น แล้วทำไมผมไม่ลุกตาม แบบนี้ครับ เป็นโต๊ะทำงานแบบยืนทำงานได้เลคเชอร์ได้ ชิลๆสบายๆ แล้วถ้าวันใดคุณอยากจะให้มันเตี้ยลง นะครับ คุณก็ กด ให้มันเตี้ยลง ง่ายๆแค่นี้ ไม่ได้มีอะไรยากเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับว่า GIFFINDEX โต๊ะอเนกประสงค์หรือว่าโต๊ะคอมปรับสูงต่ำได้แบบนี้ หน้าตามเป็นยังไงและทำไมมันถึงปรับขึ้นลงได้แบบนี้ ดีไซน์ของโต๊ะตัวนี้จะเป็นลักษณะของรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ขนาดนะครับ 60 คูณ 120 เซนติเมตร เป็นขนาดที่เรียกได้เลยว่าเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว โดยประมาณนี้ 60 120 นะครับ หรือว่า 75 120 อยู่ประมาณนี้ แต่ตัวนี้ 60 120 เซนติเมตรนะครับ กว้างคูณยาว ความสูงเนี่ยสตาร์ทเริ่มต้นตั้งแต่ 60 เซนติเมตร จนไปสูงสุดที่ 125 เซนติเมตร top ตัวนี้ที่ติดตั้งมาเลยเนี่ยเป็น นะครับ ได้ยินไหมฮะ อันนี้จะเป็นไม้นะครับ และคุณสามารถถอด top ตัวนี้ออก แล้วก็ไปหาไม้ที่คุณต้องการที่เป็นไม้สัก ไม้เต็ง ไม้แดง ไม้มะค่า หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ เพียงแค่ยึดติดด้านล่างให้มันครบตำแหน่งเท่านั้นเอง แต่นี่คือมาตรฐานจากโรงงาน GIFFINDEX เขาทำมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ GIFFINDEX จะมีให้เลือกอีกว่าคุณจะเอา top เป็นไม้อะไรนะครับ หรือจะเป็นอะคริลิก หรือจะเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่ GIFFINDEX มีให้เลือกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตให้เรื่อยๆด้วยว่า top ที่เขามีให้เลือก จะมีหน้าที่เป็นวัสดุอะไรบ้าง และขนาดจะเพิ่มขยายยาวกว้างไปอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ดูกันต่อในอนาคต แต่นี่คือมาตรฐานแล้วผมมองว่า 60 คูณ 120 เซนเนี่ย เป็นอะไรที่กำลังพอดีครับ ไม่กว้างเกินไม่ยาวเกินสามารถวางคอมพิวเตอร์ 1 ชุดได้แบบสบายๆ ขามี 2 ด้านนะครับ เป็นริม เป็นขาที่วางไว้ตำแหน่งริม นะก็คือซ้ายและขวา ไม่เกะกะ เพราะว่าขาเองก็ไม่ได้ใหญ่ นะครับ เป็นขาเหล็กนะฮะ ขาเหล็กตรงนี้เนี่ยเป็นรูปตัว T วางคว่ำตัว T กับหัวนั่นเองทั้งสองด้าน ใช้วัสดุที่เป็นเหล็ก Q035 ทนทานอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ มันยกขึ้นลงได้ มันจะเป็นเหล็ก 3 ท่อน ด้านในจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น กระบอกแก๊สไฮดรอลิก มันจะเป็นเหมือนโช้คคอยช่วยดัน เวลาเรายกโต๊ะขึ้น ทำให้มอเตอร์มันทำงานได้ ไม่ต้องเหนื่อยมากนะ ผมบอกว่ามีมอเตอร์แน่นอนฮะ มันไม่ต้องใช้แรงโยกหรือแรงขันอะไร เพียงแค่คุณกดปุ่มมอเตอร์ก็ทำงาน และโต๊ะตัวนี้มีมอเตอร์ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ อยู่ที่ฝั่งของขาแต่ละด้าน มอเตอร์จะช่วยกันยกโต๊ะขึ้น พร้อมกับอุปกรณ์ทั้งหมด โดยที่คุณไม่ต้อง เอาของลงแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะว่าเวลามันขึ้นมันลง smooth มากๆครับ น้ำหนักของโต๊ะตัวนี้ที่สามารถรองรับการขึ้นและลงได้อยู่ที่ 120 กิโลกรัม และนายแบบของเราครับ พี่เขาหนัก 95 กิโลกรัม เดี๋ยวผมจะกดขึ้น ใน step แรกที่ผม memory ไว้จาก 60 เซนเป็น 70 เซน และจาก 70 เซน เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 90 เซน แบบนี้ โดยที่ไม่มีอะไรช่วยมันเลย มอเตอร์ดันขึ้นมาได้แบบง่ายๆ และขึ้นไปอีกเป็น 100 เซน และขึ้นไปอีกที่สูงสุด ผมจะดันไปถึง 125 เซนติเมตร ซึ่งเป็นความสูงที่สูงที่สุดที่โต๊ะตัวนี้สามารถปรับให้สูงได้ เวลาคุณเปลี่ยนหลอดไฟที่บ้าน คุณยืนบนโต๊ะตัวนี้ ง่ายๆ สบายๆ และขาลง ก็ลงมาที่ 60 เซนได้แบบ สบายๆ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่า เวลาเราจะยกขึ้นหรือลง ไม่จำเป็นต้องยกของออก ไม่จำเป็นต้องโกยของทิ้ง ให้มันเสียเวลา วันไหนอยากยกคือยก วันไหนอยากลงคือลง ง่ายๆ แค่นี้เอง แล้วนอกเหนือจากการยกขึ้นนะครับ หรือว่าเอามันลงเนี่ย คุณจะเห็นว่ามีตัว M นี่คือ Memory สมมุติว่าเรายกขึ้นนะครับ จาก 60 เป็น 70 แบบนี้โดยประมาณ 72.4 นะครับ อันนี้เป็นค่าที่เราไม่ได้ fix ผมก็ขึ้นลงแบบนี้นิดหน่อยๆตามที่แบบเราต้องการสมมุตินี่ค่าต้องการแล้ว คุณกด M 1 ที และกดเลข 1 ปุ๊บ มันก็จะจำว่าเป็น 1 สมมุติผมลงไปสุดก่อน เมื่อกี้ 72 จุดเท่าไหร่นะ 72.4 ใช่ไหมกดเลข 1 มันก็จะขึ้นมาอยู่ในระดับความสูงที่เรา ตั้งค่าไว้ นะครับ อาจจะผิดเพี้ยนบ้างในระดับ 1 มิล ก็เท่านั้นเอง นี่คือ Memory สามารถเมมได้ทั้งหมด 4 Memory ครับ แล้วเวลาคนเราทำงานเนี่ย มันก็ต้องร้อน มันก็ต้องเหนื่อย มันก็ต้องคอแห้ง แน่นอนฮะ ทุกคนมักจะกินกาแฟบนโต๊ะทำงาน ดื่มน้ำบนโต๊ะทำงาน บางคนก็เอาข้าวมากิน เอามาม่าขึ้นมากิน แล้วเวลาที่มันมีเหตุสุดวิสัย เช่น เห็นไหมครับว่าน้ำมันก็เฉาะลงไป แต่ถ้าไม่เห็น นี่คือแผ่น sample เป็นแผ่นรองเมาส์ได้เลยแล้วก็เป็นแผ่นรองโต๊ะได้เลยคุณเห็นไหมครับว่าน้ำมันลงไปจริงๆมันซึมลงไปที่แผ่นรองเลยแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้งานของคุณชะงัก แล้วโต๊ะของคุณก็จะเลอะ คุณก็ต้องพักเบรกคุณต้องทำความสะอาดมันยุ่งยากมันวุ่นวาย แต่รู้ไหมครับว่าถ้าเกิดคุณซื้อโต๊ะ GIFFINDEX ตัวนี้ เขาจะแถมหรือว่าเป็น accessory ติดตั้งไปเลย ให้ไปเลยไปใช้ นะฮะเป็นแผ่นรองที่เรียกว่าแผ่นรองเมาส์ก็ได้แผ่นรองโต๊ะก็ได้ นะครับที่เขาเคลือบสารชนิดพิเศษระดับนาโนเพื่อที่เวลาอะไรมันหกลงแผ่น มันจะไม่ซึมเข้าไปในผ้ามันจะเป็นน้ำกลิ้งเหมือนอยู่บนใบบอน เดี๋ยวจะทำให้ดู มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ และไม่พอ ถ้าคุณกินโค้กมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ และไม่พอถ้าคุณกินกาแฟมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ และไม่พอถ้าคุณกินนมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ และไม่พอ เราต้องล้างมันออกนิดนึง แบบนี้ใช่ไหมฮะ มันจะวิ่งไปได้เยอะที่สุดเท่าที่มันจะวิ่งได้ เห็นไหมครับ แล้วคุณก็เอาไปตาก แค่นี้เองหวังว่าคงไม่มีใคร ลาดเยอะ ขนาดนี้อีกแล้วใช่ไหมฮะ แล้วนี่ก็คือโต๊ะ GIFFINDEX ไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้งานลักษณะไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะอเนกประสงค์เป็นโต๊ะบาร์โต๊ะคอม อย่างที่ผมใช้อยู่ในทุกๆวันนี้ มันเหมาะจริงๆ ราคาของโต๊ะตัวนี้ตัวท็อปนะครับในรุ่น GIFFINDEX K2 ที่เป็นมอเตอร์ 2 ตัวและยกได้สูงถึง 125 เซนตัวนี้จะอยู่ที่ 21,900 หาซื้อได้ที่ร้าน GUMP ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะใส่ detail ไว้ให้ครบถ้วนเลยแล้วก็จะมีรุ่นที่รองลงไปอีกครับเป็น K1 และเป็น M1 ที่เป็น manual แต่ตัวนี้คือ K2 นะครับตัวท็อปสุด 21,900 ไม่ต้องไปขันมือหมุนใช้เฟืองให้มันหนักเปล่าๆนี่คือมอเตอร์น้ำหนัก120กิโลกรัมคุณวางลงไปเลยไม่ต้องขนของออกเวลายกขึ้นด้วย นะครับแต่เวลาเคลื่อนย้ายโต๊ะไปตามมุมต่างๆก็อาจจะต้องยกของออกหน่อย นะครับลองดูแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณ GIFFINDEX ด้วยที่ส่งโต๊ะนี้กับเราให้ลองเล่นลองใช้ลองรีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกัน หวังว่าจะชอบใจเหมือนที่ผมชอบใจนะครับ ตัดสินใจเอาดูเองนะครับว่ามันถูกใจคุณมากแค่ไหนถ้าถูกใจ แล้วงบได้ ก็จัดไปครับ ThxCom เราเองก็ว่าจะเอาไว้ใช้ ในสตูในห้องทำงานของเราสักหนึ่งตัวก็คือรุ่น K2 นี้แหละ นะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าด้วยครับที่ support พวกเราขอบคุณทุกๆท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกันกดไลค์ Subscribe และก็แชร์ขอบคุณจากใจจริงครับ สุดท้ายนี้ ลากันไปด้วยบรรยากาศแบบสบายๆจากหลังบ้านผม ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ